ถามว่าการชุมนุมของพวกเราในวันที่ 14 ธันวา 62 มีประชาชนเดือดร้อน เทียบเป็นน้ำหนักแล้วมันเท่าเทียมกับการต้องติดคุก 4 เดือนหรือ แต่ในขณะที่อีกกรณีหนึ่งการชุมนุมเนี่ยยึดสนามบินเป็นเวลาเกือบเดือน นะครับมีผู้เดือดร้อนจากการชุมนุมแน่นอนชัดเจน แต่ว่าบทลงโทษคือ 20,000 บาท
พิธายันอุทธรณ์สู้ต่อคดีแฟลชม็อบ ภายหลังการพิจารณาคดีเสร็จสิ้นนายกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนในฐานะทนายความกล่าวภายหลังศาลพิพากษาสั่งจำคุก 4 เดือนธนาธรพิธากับพวกรวม 8 คนคดีแฟลชม็อบปี 62 ว่าจำเลยยังติดใจในประเด็นเรื่องของระยะ 150 เมตรของเขตมาตรฐานว่าวัดจากจุดไหนซึ่งพฤติการดังกล่าวมีการเทียบเคียงกับคดีอื่นที่มีการชุมนุมสถานที่เดียวกันจุดเดียวกันซึ่งศาลอาญากรุงเทพใต้เคยมีคำพิพากษายกฟ้องข้อหาชุมนุมใกล้เขตพระราชฐานในระยะ 150 เมตรทั้งที่เป็นการชุมนุมจุดเดียว อีกทั้งในประเด็นเรื่องของการไม่แจ้งการชุมนุมต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ศาลแขวงจังหวัดเชียงรายเคยมีคำวินิจฉัยว่าไม่จำเป็นต้องขออนุญาตเพียงแต่ต้องแจ้งพนักงานสอบสวนให้ทราบเท่านั้น แต่หากมีการโพสต์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียก็ถือว่าเจ้าหน้าที่รับรู้แล้วซึ่งคดีนี้ตำรวจรับรู้ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคม 2562 แล้วว่ามีการชุมนุมเนื่องจากจำเลยมีการโพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์และความคิดเห็นส่วนตัวในฐานะทนายคิดว่าจำเลยควรที่จะอุทธรณ์คดีเรื่องนี้ไม่ต้องการเอาชนะแต่ต้องการความจริงตนเคารพคำพิพากษาศาลแต่เคารพข้อเท็จจริงมากกว่าส่วนอัยการจะอุทธรณ์ขอให้ลงโทษสถานหนักกว่าเดิมหรือไม่ต้องถามทางอัยการ
ศาลก็มีคำพิพากษา ลงโทษจำคุกจำเลยทั้ง8จำเลยทั้ง8ก็นอกจาก ที่อยู่ในนี้ก็มีพระเพนกวินแล้วก็มีท่านอื่นด้วย 2-3 ท่านนะครับ ก็ จำคุก4 เดือน 4 เดือน ปรับ 10,000 บาท แต่พิเคราะห์ ถึงความประพฤติ ฐานะความเป็นอยู่ แล้ว ไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน ศาลพิพากษารอการลงโทษ2 ปี นี่เฉพาะคดีอาญานะคดีปรับเป็นวินัยก็ไม่ถือเป็นคดีอาญา ก็สรุปก็คือ ถูกจำคุก4 เดือน รอลงอาญา2 ปี ปรับ 10,000 บาท จากกรณีที่ชุมนุม ที่สกายวอล์ก ในระยะ ศาลเชื่อตามที่โจทก์ฟ้องว่าไม่เกิน150 เมตรจากวังสระปทุม
ด้านนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเปิดเผยว่าเห็นด้วยว่าจะต้องต่อสู้กันในบรรทัดฐานการตัดสินใจและข้อเท็จจริง แต่อย่างไรก็ต้องไปดูในรายละเอียดของคำพิพากษาเพื่อเตรียมอุทธรณ์ต่อในหลายเรื่องและนายพิธายังเปรียบเทียบกับที่เคยมีการชุมนุมที่สนามบินกับมีโทษปรับเพียง 20,000 บาทและไม่มีโทษทางอาญาแต่อย่างใดจึงได้คุยกับทีมทนายว่าจะไปดูฎีกาย้อนหลังว่าศาลมีคำตัดสินอย่างไร นอกจากนี้ยังมีความคลาดเคลื่อนในเรื่องของระยะทางในรัศมี 150 เมตรซึ่งยืนยันว่าจากสกายวอล์กไปจนถึงวังสระปทุมนั้นเกิน 150 เมตรแน่นอนจึงอยากทราบว่าวัดระยะอย่างไรตรงจุดที่แกนนำยืนอยู่หรือในปลายจุดของการชุมนุมเมื่อถามว่าแม้ศาลจะมีคำพิพากษาให้รอลงอาญา 2 ปีโดยปกติแล้วจำเลยมักจะไม่ต่อสู้แต่เหตุใดที่ยังคงอุทธรณ์ต่อนั้นนายพิธากล่าวว่าเป็นการอุทธรณ์เพื่อให้สังคมเห็นบรรทัดฐานการควบคุมวาระทางสังคมผ่านการชุมนุมอย่างสันติมันเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยแน่นอนว่าหากมีผลกระทบต่อเสรีภาพคนอื่นก็ย่อมมีโทษแต่ต้องเป็นโทษที่ได้สัดส่วน รวมทั้งข้อเท็จจริงส่วนอื่นที่อาจมีความคลาดเคลื่อน
ยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างตอนที่ยังเป็นอนาคตใหม่อยู่อย่างกรรมาธิการของอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยก็เคยคิดถึงเรื่องการ ควบคุมการชุมนุมใช่ไหมครับให้ยังไงให้สามารถอำนวยความสะดวกกับประชาชนเป็นประโยชน์กับประชาธิปไตยและถ้าเกิดมีการละเมิดสิทธิเสรีภาพก็ให้มันพอดีพอดีเนี่ยก็ใช้กรรมาธิการน่าจะดูลักษณะตรงนี้ได้ครับผมคิดว่าก็สามารถทำคู่ขนานกันไปนะว่ากรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับ ระบบความยุติธรรมทั้งหลายก็น่าจะศึกษาว่าในสากลโลกหรือในภาคีต่างประเทศที่เราเคยไปลงภาคีไว้เนี่ยวิธีการบริหารจัดการอย่างนี้ให้มันได้ดุลยภาพของสังคมในหลายๆมิติทำยังไงก็เดี๋ยวจะลองดู คือการชุมนุมโดยสันติเป็นสิทธิ์ของประชาชนในระบบประชาธิปไตยทั้งหมดอยู่แล้วนะครับผมก็คิดว่า แน่นอนในตัวของผมตอนที่ยังเป็นอนาคตใหม่กันกับทุกคนเนี่ยก็ คำนึงถึงสวัสดิการของพี่น้องประชาชนนะครับใช้เวลาสั้นมากนะครับ 40-50 นาทีเท่านั้นสั้นกว่ากระบวนการวันนี้อีกนะครับแล้วก็ มั่นใจว่าพยายามดูแลความปลอดภัยให้ทั่วถึงนะครับแล้วก็แยกย้ายกันเก็บขยะไม่ให้เกิด ผลกระทบกับสังคมเพราะฉะนั้นตรงนี้ทางฝั่งเราเนี่ยก็ต้องยืนยันว่า ระมัดระวังอยู่แล้วในการชุมนุมเมื่อธันวาปี 62 ครับ
ทางด้านนายปิยบุตรกล่าวว่าคดีนี้มีหลายประเด็นในการยื่นอุทธรณ์ต่อพร้อมเทียบเคียงกับคดีปิดสนามบินมีผลกระทบจำนวนมากและเป็นความผิดชัดเจนแต่ศาลพิจารณาสั่งปรับคนละ 20,000 บาทส่วนคดีการชุมนุมคดีนี้เป็นการชุมนุมใช้ระยะเวลาไม่นานหลังเลิกชุมนุมก็มีการช่วยกันเก็บขยะศาลใช้ระยะเวลาอ่านคำพิพากษานานกว่าการชุมนุมดังกล่าวด้วยซ้ำสุดท้ายถูกจำคุกถึง 4 เดือนปรับ 20,200 บาทเป็นเหตุผลที่จะต้องอุทธรณ์คดีเพื่อให้ศาลสูงพิจารณา ส่วนเรื่องความไม่เหมาะสมของกฎหมายก็อยากจะฝากให้พรรคก้าวไกลไปพิจารณาแก้ไขในสภาต่อไป
คือส่วนตัวเนี่ยโอเคนะฮะผมเห็นว่ามันคนละเคสกันนะครับมันคนละข้อเท็จจริงกันคนละสถานการณ์คนละสถานที่แต่ว่าผลของคดีเนี่ยถ้าเราคิดว่าการหลักของการลงโทษคนที่ชุมนุมใช่ไหมครับหลักก็คือคุณไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือเปล่าใช่ไหมครับคุณใช้เสรีภาพในการชุมนุมจนทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือเปล่าตรงนั้นคุณเลยต้องมารับโทษใช่ไหมถ้าเราคิดจากฐานเนี่ยถามว่าการชุมนุมของพวกเราในวันที่14 ธันวาคม 62 มีประชาชนเดือดร้อน เทียบเป็นน้ำหนักแล้วมันเท่าเทียมกับการต้องติดคุก4 เดือนหรือ แต่ในขณะที่อีกกรณีหนึ่งการชุมนุมเนี่ยยึดสนามบินเป็นเวลาเกือบเดือน นะครับมีผู้เดือดร้อนจากการชุมนุมแน่นอนชัดเจนแต่ว่าบทลงโทษคือ 20,000 บาทแต่ผมพูดตรงนี้ผมยืนยันนะผมยืนยันเรื่องเสรีภาพในการชุมนุมโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามเพียงแต่เอามาชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าสองกรณีเนี้ยแม้มันจะเป็นกฎหมายคนละฉบับเป็นคนละเหตุการณ์คนละปีก็ตามแต่ถ้าเราวัดจากความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยผมคิดว่ากรณี 14 ธันวาคม 62 ของพวกเราเนี่ยประชาชนนะครับอาจจะได้รับความเดือดร้อนอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันไม่น่าจะไปถึงขนาดที่จะต้องส่งผลให้พวกเราโดนจำคุกเป็นเวลา4 เดือนแล้วรอลงอาญา